สวัสดีคนที่เกิดในวันอาทิตย์ทุกๆท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ajarnmaeya นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปประจำเดือนกรกฎาคม 2565 นะคะ ต้องขอบคุณกำลังใจจากทุกๆท่านนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการติดตามในครั้งต่อๆไปค่ะ คลิปนี้จะเป็น คลิปที่นำเสนอในเรื่องของภาพรวมในเรื่องของการงาน การเงินนะคะ ความรัก โชคลาภนะคะ แล้วก็คำแนะนำ แล้วก็ในเรื่องของสุขภาพต่างๆนะคะ เป็น ภาพรวมทั้งหมดนะคะ ในเดือนกรกฎาคมของคนที่เกิดในวันพฤหัสเนาะ โอเค เรามาเริ่มกันที่การงานนะคะ ของคนที่เกิดในวันพฤหัสจะเป็นอย่างไรเนาะ ในเดือนกรกฎาคมนี้ การงานจะเป็นอย่างไร โอ้โห การงาน ค่อนข้างที่จะ เยอะมากนะคะ แล้วก็ ปัญหาน่าจะค่อนข้างที่จะแบบ รุมเร้าเลยแหละ แล้วมันเหมือนกับว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเหมือนคุณ อาจจะ มองหา งานใหม่ๆหรือเปล่า หรือ อาจจะตัดสินใจว่าอาจจะแบบเหมือนยื่นข้อเสนอหรืออะไรเงี้ย หรือมีความคิดว่าแบบ ควรจะไปที่อื่นดีไหม มันเหมือนแบบงานมันค่อนข้างที่จะเยอะอะค่ะ ขอดูไพ่เสริมนะคะ การงานค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็เป็นการเขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนงานจะต้องแบบ ใช้ความคิดใช้การตัดสินใจที่ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนต้องแบบ มีความถูกต้องอะไรเงี้ย เหมือนต้องอาจจะต้องทำงานที่เหมือนต้องช่วยเหลือ คนที่ เป็นลูกน้องบริวาร เนาะ หรือไม่ก็อาจจะแบบลูกน้องบริวารอาจจะ ลาออกหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วเหมือนกับว่างานทั้งหมดเนี่ยคุณเขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนงานทั้งหมดเนี่ยของ อันเนี้ยของลูกน้องบริวารต่างๆเนี่ย คุณต้องเป็นคนรับผิดชอบแก้ไขปัญหา เนาะ งานค่อนข้างเยอะนะคะ ของคนวันพฤหัส ก็ให้ตั้งสติเนาะ คือถ้ามองว่า คือเขาเรียกว่าอะไรอะ อารมณ์เหมือนแบบไม่ค่อยอยากจะทำงานแล้วอะไรเงี้ย ใจไม่ค่อยอยู่กับ ร่องกับรอย แต่ถ้ามองดูแล้วก็คือเหมือนตำแหน่งหน้าที่การงานคุณก็ค่อนข้างมั่นคงนะแล้วก็โอเคแล้วอะไรเงี้ย มองว่าคือ คุณเป็นคนเก่งแล้วก็คุณสามารถที่จะแก้ไขปัญหาแล้วก็สถานการณ์ต่างๆไปได้ด้วยดีนะคะ ต่อไปในเรื่องของ การเงินเนาะของคนที่เกิดวันพฤหัสในเดือนกรกฎาคมจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในเดือนกรกฎาเนาะน่าจะดีขึ้นนะคะที่ผ่านมาอาจจะต้องแบบ แบ่งสัดส่วนหรือว่าการใช้จ่ายอะไรที่มันค่อนข้างที่จะค่อนข้างรัดกุมคือเหมือนกับว่ามีการวางแผนการใช้จ่ายเนาะเพราะว่ารายจ่ายเนี่ยค่อนข้างจะมารออยู่เพียบเลยค่อนข้างที่จะเยอะนะคะในเรื่องของ การเงิน แต่ก็อาจจะมีโชคลาภนะคะหรือว่าในเรื่องของ การค้าขายอะไรเงี้ยธุรกิจก็อาจจะมีกำไรเข้ามานะคะ นะมีโชคลาภนะคะ คนวันพฤหัสมีโชคลาภนะคะมี ได้ไพ่1เหรียญนะคะแล้วก็ได้ไพ่เดอะซันอาจจะมีโชคลาภ มีเงินเข้ามานะคะ เนาะ มีรายจ่ายคือเหมือนมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะที่เจาะรออยู่ แต่ก็จะมีโชคลาภ สมหวังนะคะ การเงินค่อนข้างที่จะดี เนาะจากที่ผ่านมานะคะ ต่อไปในเรื่องของ ความรัก นะคะของคนที่เกิด ในวันที่วันพฤหัส คนโสดจะเป็นอย่างไรนะคะ คนโสดเหมือนที่ผ่านมา ก็ค่อนข้างที่จะ อาจจะแบบอึดอัดเนาะที่ผ่านมาอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันหรือว่าจะไม่ค่อยได้คุยกันอะไรเงี้ย หรือว่าเราอาจจะเลือกเยอะก็ได้ มันเหมือนกับว่าเราอารมณ์แบบอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยก็คือแบบเหมือนสบายใจอะไรเงี้ย แต่เดือนกรกฎาคมคนโสดน่าจะมีคนมา มอบความรักให้เนาะอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยเหมือนมามอบความรักให้ เนี่ยอาจจะมี คนที่เด็กกว่า Page of Pentacles นะคะเป็น1เหรียญแล้วก็1ดาบ อาจจะมาจาก ที่ทำงานหรือเปล่าหรือว่าแบบเด็กอะไรเงี้ยคือเหมือนจะว่าเหมือนกับว่าเขาอาจจะแบบสนใจคุณอยู่อะไรเงี้ย แต่จริงๆคือคุณน่ะ ค่อนข้างที่จะแบบ เลือกเยอะอะคือเหมือนกับ ดูอะไรหลายๆอย่างเนี่ยเนาะคือถ้ามองแล้วอะมองว่าอาจจะ ดูไปก่อนอะไรเงี้ยคือยังไม่ต้องตัดสินใจแต่ช่วงเนี้ยเป็นแบบเนื้อหอมมีเด็กเข้ามาแบบชอบนะคะ ต่อไปนะคะความรักของคนที่มีคู่เนาะ เป็นยังไงแฟนจะเป็นยังไง ความรักของคนวันพฤหัส อาจจะมีเรื่องที่ให้ ทำให้รู้สึกว่าแบบ เหมือนน้อยใจอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบเหมือนจะช่วยแต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆมันก็คือเป็นแบบน่าจะเป็นเรื่องของความคิดมากกว่า ความคิดแล้วก็อารมณ์กังวลเนาะ ได้ไพ่ดีเป็นไพ่เหมือนแบบไพ่ครอบครัวแล้วก็ไพ่แบบ คนรักคอยดูแลเอาใจใส่นะคะ เนี่ยมันเป็นปัญหาที่น่าจะเป็นเรื่องความคิดกับเรื่องอารมณ์ หน่อยๆมากกว่าถ้าแบบเป็นผู้หญิงแบบช่วงแบบมีประจำเดือนอะไรเงี้ยเหมือนน้อยใจหรือว่าโกรธหงุดหงิดอะไรเป็นพิเศษอะไรเงี้ยค่ะ ใช่เลยเนี่ยมันเหมือนเป็นแบบเรื่องของอารมณ์ นะคะเรื่องของแบบความน้อยใจอะไรต่างๆอะไรเงี้ย คือคู่ของคุณเนี่ยดูแลคุณเอาใจใส่คุณแล้วก็ คือรักคุณนะเนาะ ไม่ว่าคือเหมือนกับว่า เขาเรียกว่าอยากใช้ชีวิตร่วมกันอะไรเงี้ยอาจในอนาคตอาจจะแบบมีโอกาสแบบ แต่งงานกันอะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าคนที่ยังไม่ได้แต่งงานเนาะอาจจะมาได้ใช้ชีวิตร่วมกัน ได้ไพ่ The Devil ก็คือหมายความว่า คือ อะไรต่างๆเนี่ยบางทีอ่ะเรา เหมือนอยากให้มองข้ามเนอะในเรื่องของแบบความคิดแล้วก็ทัศนคติอารมณ์ต่างๆอยากให้มองข้ามให้มองในเรื่องที่ดี ของคู่ของคุณมากกว่านะคะ ต่อไปเรื่องของ คำแนะนำนะคะ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แนะนำว่า คนวันศุกร์เนี้ยควรจะ ต้องทำอะไรบ้างมีอะไรแบบแนะนำบ้างเนาะ เรื่องสุขภาพเป็นยังไงนะคะ เรื่องคู่เป็นยังไง เรื่องความคิดทัศนคติเป็นยังไงนะคะ คือให้ไพ่แนะนำก็คือเหมือนก็อยากให้ คนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยคือเหมือนกับว่า อาจจะแบบในเรื่องของอารมณ์ ในเรื่องของความคิดหรือทัศนคติต่างๆเนี่ยบางทีเหมือนกับว่าอยากให้ อยู่กับตัวเองเนาะแล้วก็คือเหมือนกับว่าดู ความสุขณปัจจุบันมากกว่าหรือว่าถ้ามีเวลาว่างก็อาจจะแบบ ทำสมาธิหรือสวดมนต์ก็ได้เพราะว่าถ้าเกิดเราดึงดูด energy หรือพลังงานที่ดีเนี่ย โชคลาภเนี่ยก็จะเข้ามา แล้วก็ความรักความสัมพันธ์ก็จะดีขึ้นนะคะ คือเหมือนกับว่ามีการปรับทัศนคติตัวเองเนาะ ได้ไพ่ The Emperor นะคะแล้วก็ได้ไพ่สองถ้วยถือว่าค่อนข้างที่จะดีก็คือเหมือนกับว่าลองไปปรับเรื่องของความคิดทัศนคติของตัวเองเรื่องของอารมณ์อะไรเงี้ยค่ะคือเหมือนกับว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเรื่องงานที่ยุ่งหรือว่าการทำงานอะไรที่ค่อนข้างหนักอะไรเงี้ยหรือว่าเรื่องของ คู่ของคุณหรือมีความขัดแย้งอะไรต่างๆเนี้ยคือเหมือนกับว่าให้ลอง หยุดที่ตัวเราเนาะแล้วสิ่งดีๆเนี่ยพลังงาน energy ดีๆจะเข้ามา มีโชคลาภนะคะมีความสำเร็จคู่ของคุณก็จะ เหมือนแบบ happy ending เนาะเนี่ยเหมือนแบบ มีคนคู่ก็คือจะดูแลคุณ เหมือนดูแลเอาใจใส่คุณนะคะแล้วก็แบบเนี่ยมีความมั่นคงมากขึ้นคุณก็จะโตขึ้นนะคะ ในการที่จะแบบเรียนรู้สิ่งต่างๆที่ผ่านมาเนาะจากในอดีตนะคะ เรื่องสุขภาพน่าจะเป็นอาจจะเป็นเรื่องของการทำงานมากกว่าเหมือนกับว่านั่งนานๆปวดคอบ่าไหล่อะไรอย่างเงี้ยปวดเมื่อยมากกว่าจากการที่คุณทำงาน ค่อนข้างหนักนะคะ ค่ะก็ ขอให้คนที่เกิดในวันพฤหัสนี้นะคะมีแต่สิ่งดีๆนะคะสมหวังนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ